ขั้นตอนการปล่อยลูกปูวัยอ่อนอย่างพิถีพิถันจะทำให้อัตรารอดอัตราการเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้รับ เกษตรกรได้รับ ลูกปู ที่บรรจุในกล่องโฟมแล้วนะครับ ครับ นะฮะ ในกล่องจะ บรรจุถาดแล้วก็มีน้ำแข็งปรับอุณหภูมินะครับ นะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะเอาลูกปูมาเรียงนะครับ ครับนี่เป็นการสาธิตนะครับลูกปูจะมีหนึ่งถาดเองนะครับ เราจะเอาลูกปูมาตั้ง ไว้เพื่อปรับอุณหภูมินะครับ ประมาณยี่สิบนาทีเพื่อปรับอุณหภูมิเพราะข้างในนี้ เราจะ ปรับอุณหภูมิเย็นมานะครับ ลูกปูมันจะสงบมันจะลดการเคลื่อนไหว ลดการปลดปล่อยแอมโมเนียนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ครับหลังจากเราพัก เพื่อปรับอุณหภูมิให้เท่ากับอุณหภูมิของพื้นที่แล้วนะครับเราจะเอาน้ำ น้ำจากบ่อที่เราเลี้ยงนะครับ เราจะตักใส่ เพื่อให้ ลูกปูได้ปรับสภาพน้ำนะครับ แค่พอท่วมท่วมตัวนะครับประมาณหนึ่งช้อน นะครับ อ่า นะครับ เพราะว่าปู ผ่านจากการเดินทางมามันจะแห้งนะฮะถ้าระยะทางใกล้ๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าระยะทางไกลๆปูได้ ดึงอาหารจากกล้ามเนื้อจากอะไรมาใช้ ใช้งานเยอะนะครับ เราเลยใส่น้ำ ในบ่อเพื่อปรับ ร่างกายนะครับเพื่อไม่ให้มันน็อกน้ำ นะฮะเห็นไหมฮะ ก็ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ ครับหลังจากพักไว้ยี่สิบนาทีเห็นไหมครับ จากลูกปูที่สงบ มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เปิดไปเลยเปิดไปเลย นะฮะ เห็นไหมฮะเราปรับสภาพน้ำลูกปูเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว นะครับเดี๋ยวอีกขั้นตอนนะครับ เราจะ ใส่ น้ำที่เราผสมวิตามินและเกลือแร่นะครับ เพื่อทำให้ลูกปูฟื้นเร็วนะครับปริมาณที่ใส่ก็ ถังน้ำ โดยกะประมาณนะครับนี่เป็นวิตามินรวมนะครับประมาณ ต่อต่อหนึ่งถังนะครับประมาณ สองถึงสาม หยดหยดเบาๆได้แล้วครับผมนิดหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็เป็น เกลือแร่ วิตามินรวมเออไม่ใช่เป็นเกลือแร่รวมนะฮะ กะประมาณปลายช้อน จากปลายช้อน อ่ามาดูก่อน นี่ฮะประมาณปลายช้อน ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ละลาย นะครับ ช้อนละลาย นะฮะ แล้วก็เราตักลงมา ใส่ให้ลูกปู นะครับประมาณช้อนกว่าๆนะครับเพื่อให้ลูกปูฟื้นตัวเร็ว นะครับเราพักไว้ ครับเห็นไหมฮะ เมื่อลูกปูได้ น้ำใหม่ได้รับ น้ำเกลือแร่และวิตามิน จากที่สลบ สลบอยู่จะฟื้นตัวได้เร็วเลย เห็นไหมครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ เกลือแร่วิตามินนี้ อ่า ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยว ทางฟาร์มเราจะจัดแบ่งไปให้นะครับไม่ต้องไป สรรหาให้เหนื่อยนะครับเพราะเราใช้น้อยมากเห็นไหมฮะถาดหนึ่งเราใช้ไปนิดเดียวที่เหลือเหลือเยอะเลยนะครับ ครับหลังจากพักมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเราก็เติมน้ำจากในบ่อประมาณหนึ่งในสามของถาดได้เลยนะครับ เติมอีกหน่อยนึง ครับผม แล้วก็พักไว้ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปลอยลงใน คอกหรือในบ่อที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ครับหลังจากเราปรับสภาพน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอามาลอยในบ่อหรือในคอกนะครับ ที่เราจะลงนะครับ ครับอันนี้ผมเป็น คลิปสาธิตนะครับผมก็จะปล่อยในกระชังนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับให้ลูกให้เกษตรกรอนุบาลในกระชังนะฮะเพราะว่ากระชังมันจะแคบ มันจะเกิดการกินกันเอง เยอะนะครับ นะครับ เหตุผลที่เราต้องลอยไว้ ในบ่อในน้ำ ยี่สิบ นาทีก่อนเพื่อ ปรับอุณหภูมิระหว่างน้ำกับในถาดก่อนนะครับ เพราะอุณหภูมิน้ำกับถาดมันจะแตกต่างกัน นะฮะ เมื่อเราปรับถึง ยี่สิบ นาทีแล้ว เรากวักน้ำ นี่ผ่าน ยี่สิบ อ่ากวักน้ำ จากในบ่อเข้ามาปรับ นะฮะ เห็นไหมฮะลูกปูเริ่มวิ่งใส่เยอะๆเลยเต็มเห็นไหมฮะ เมื่อกี้จากเราเปิด ในกล่องโฟมนะฮะอุณหภูมิเย็นมาพอเราปรับสภาพเห็นไหมฮะลูกปูจะแข็งแรงวิ่ง นะฮะค่อยๆ ปล่อยได้เลยเอาเทลงเลย เป็นท่า นะครับทำอย่างพิถีพิถันนิ่มนวล นะครับ นะครับเน้นนะครับ การปรับสภาพต้องค่อยๆปรับ ช่วงละยี่สิบนาทีช่วงละยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะมี บรรยายใต้คลิป เสริมนะครับ โอเคเห็นไหมครับลูกปูว่ายแข็งแรง โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นกะเป็นคลิปปล่อยลูกปูวัยอ่อนไซส์ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง เซน เราจะใช้วิธีการนี้ปล่อยตลอดเลยนะครับจะ เริ่มตั้งแต่ ปรับอุณหภูมิ ปรับสภาพปู เติมวิตามิน นะครับ ปรับสภาพน้ำแล้วก็ปรับสภาพน้ำในบ่อก่อนจะปล่อยนะครับรับรองได้ลูกปูจะแข็งแรง ลงในน้ำแล้วมันจะไม่ช็อกนะครับ ครับขอบคุณมากครับอ่าถ้าท่านไหนเห็นว่ามีประโยชน์มีคุณค่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือ กดกระดิ่ง Subscribe ในช่อง YouTube โกกุ๊ก Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ